มาดูนะครับ นี่เป็น วิธีนะครับ คนหนึ่งต้องขึ้นนะครับ นี่เป็นใช้สลิงครับ เป็นสลิงนะครับ สลิงหรือเชือกผมขอดูใกล้ๆก่อน โอ้เป็นสลิงนะครับสลิง คือดันไม่ออกก็ต้องใช้ ดึง ใช้แรงโน้มถ่วงครับดึงจากข้างบนครับมันจะลงครับ ตัวนี้ก็เป็น นิวฮอลแลนด์ ครับ 6610 ตัวนี้เป็น 6600 นะครับ ผมไม่รู้เรื่องรถฟอร์ดเท่าไหร่ครับว่าแรงม้าเท่าไหร่แต่ตัวนี้อย่างน้อยต้อง85แรงขึ้นไปครับ นี่ครับเป็นอาชีพนะ สองคัน เป็นอาชีพเสี่ยงอยู่แล้ว ถ้าลงต้นใหญ่ต้นนี้นะครับอีกต้นหนึ่งใช้รถดันได้เลยนะครับ นี่เป็นรถเก่านอกนะครับ ทำงาน ดันดินดัน เคลียริ่งป่านี่ดีครับเพราะว่าพวกนี้มันเป็น ไม่มีมันขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ถ้าเป็นขับเคลื่อนล้อหน้านี่เวลาดันต้นไม้เนี่ยค่อนข้างอันตรายครับ มีความเสี่ยงเกี่ยวกับพวก เดือยหมูเฟืองแตกซีลรั่วนะครับเพลาหน้านะครับ ตัวนี้วิ่งชนเอาเลยครับตัวนี้ ใช้งานนะครับเหล็กพวกนี้ก็เป็นเหล็ก ของนอกครับแข็งแกร่งแน่นอน นะครับ ใช้สลิงนะครับสลิงยาวๆ เดี๋ยวเราไปยืนอีกมุมหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้เขามัดเสร็จก่อนนะครับก็จะดึงครับ การดึงต้นไม้ต้องใช้สลิงยาวๆครับ ว่าถ้าดึงไปแล้วเดี๋ยวต้นไม้มันล้มทับนะครับ สลิงตึงนะครับ อันนี้ก็จะใช้อีกคันหนึ่งดันนะครับ ดัน งัดที่รากไม้นะครับ เพื่อส่งนะครับเพื่อส่ง ลงง่ายๆเลยครับ สบายๆครับ อีกต้นหนึ่งไม่เหลือครับอีกต้นหนึ่งน่าจะใช้รถดึงได้เลย แรงดีครับ รุ่นนี้ถ้ามี2เพลาเนี่ยยิ่งแรงดีครับ เพลาเดียวยังใช้งานได้ขนาดนี้นะครับ ต้นนี้ก็จะส่งไปที่นู่นเลยครับข้างหลังนะครับกองไว้ข้างหลังนะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับผม ชมฟอร์ดรุ่นเก่าๆนะครับดูวิธีนะครับผมฝากกดติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ